สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้จะแนะนำนะฮะเครื่องมือในการพัฒนาซอฟต์แวร์นะครับ เริ่มจากนะฮะใน เครื่องที่ผมใช้นี้เป็น Microsoft Windows นะฮะเวอร์ชัน แปดจุดหนึ่ง นะครับก็จะมีโหมด Metro แบบนี้นะครับ สำหรับคอร์สนี้นะฮะผมได้แนะนำให้นักศึกษาได้ติดตั้งนะครับดาวน์โหลดและติดตั้ง Visual Studio นะฮะ Express สองพันสิบสาม นะครับสำหรับใครที่ใช้ Windows เจ็ด นะครับ ก็แนะนำให้ติดตั้ง for Desktop นะฮะแล้วก็ใครใช้ Windows แปด นะครับอาจจะใช้ วี เอส Express สองพันสิบสาม นะฮะ for Windows นะครับส่วน for Web เนี่ยสำหรับการพัฒนาเว็บแอปพลิเคชัน นะครับ แต่อย่างไรก็ตามนะฮะคลิปที่จะได้จัดทำทั้งหมดนี้นะฮะก็จะใช้ for Desktop เป็นหลักนะครับ นะฮะคลิกที่ ไอคอนนะครับ โอเคนะฮะเมื่อโหลดขึ้นมาครั้งแรกนะครับตอนที่คุณโหลดมาครั้งแรกเนี่ยมันอาจจะมีการสั่งให้อัปเดต ตัว Visual Studio ครั้งหนึ่งก่อนนะครับก็ อัปเดตไปนะครับ แต่สำหรับคลิปนี้เนี่ยผมได้อัปเดตไว้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะฮะ ขออนุญาตปรับหน้าจอก่อนนะครับ โอเคนะครับ ทีนี้การเปิดปิดนะครับก็ถ้าเกิดคุณจะเปิดก็คลิกที่ไอคอนของ Metro Style ได้เลยนะฮะหรือคุณจะปิดก็คลิกกากบาทปิดได้นะฮะ วิธีการสร้างโปรเจกต์นะครับ เราก็คลิกที่ลิงก์นะครับทางด้าน ตรงกลางนี่นะครับที่ Start แล้วก็คลิกที่ New Project นะฮะ ทางด้านซ้ายนะครับในหัวข้อ Template เนี่ยก็จะมีภาษาให้เลือกนะฮะสำหรับการเรียนการสอนของเราเนี่ยเราจะใช้ Visual C Sharp นะครับ แล้วเราจะ ใช้ ดับเบิลยู พี เอฟ นะครับเป็น Windows Presentation Foundation นะครับ เพื่อรองรับนะฮะการพัฒนาแอปพลิเคชันในอนาคตนะครับ สำหรับโปรเจกต์ข้างล่างนะฮะสำหรับทางด้านล่างเนี่ยเป็นชื่อของแอปพลิเคชันนะครับผม ขออนุญาตตั้งชื่อนะครับว่า just test นะครับ สำหรับในช่องถัดมาเนี่ยจะเป็นโฟลเดอร์ที่เก็บ source code ของโปรเจกต์ของเรานะคุณอาจจะเก็บไว้ที่โฟลเดอร์อื่นก็ได้นะครับ ส่วน solution name นะฮะก็ จะ เปลี่ยนไปตาม ชื่อของโปรเจกต์นะครับคือใน solution หนึ่ง หนึ่ง solution เนี่ยที่เราสร้างเนี่ยมันอาจจะมีหลายโปรเจกต์ได้หลายอันนะครับ จากนั้นคลิกโอเค นะรอสักครู่นะครับ สังเกตดูนะครับทางด้าน ซ้ายเนี่ยทางด้านเมนูทางด้านซ้ายมือเนี่ยก็จะมี Toolbox นะฮะเป็นกล่องเครื่องมือนะครับ ใน Toolbox เนี่ยก็จะมีเครื่องมืออยู่ สอง ประเภทก็คือ Common ดับเบิลยู พี เอฟ แล้วก็ All All ดับเบิลยู พี เอฟ Control นะฮะก็คือเครื่องมือทั่วไปแล้วก็เครื่องมือทั้งหมดของ ดับเบิลยู พี เอฟ นะฮะซึ่งรูปร่างหน้าตาเนี่ยก็อาจจะไม่ต่างกับ Windows Form ทั่วไปนะฮะลักษณะการใช้งานก็คล้ายกัน นะฮะส่วนตรงกลางเนี่ยจะเป็นพื้นที่การทำงานนะฮะ ทางด้านบนจะเป็นเป็นส่วน ยู ไอ ให้เป็นส่วนที่ แสดงผลการออกแบบนะครับเราจะทำงานกับ ส่วน ดีไซเนอร์ได้เลยนะครับแล้วส่วนทางด้านล่างเนี่ยก็จะเป็นการแสดงผลแบบ เป็นเป็นภาษา XAML นะฮะ เอส เอ เอ็ม แอล นะครับแต่ผมขออนุญาตเรียกสั้นๆว่า XAML นะครับ ตัว XAML เนี่ยก็จะแสดงผลนะครับเป็นแท็กนะครับเห็นไหมฮะมันจะเปิดแท็กปิดแท็กด้วย Windows แล้วภายในเนี่ยก็คือ property หรือคุณสมบัติของมันเองนะครับส่วน grid เนี่ยก็จะเป็นพื้นที่การทำงาน นะครับ เราก็จะลาก control นะฮะที่จะใช้นะครับเอามาวาง นะฮะ นะครับเรามาต่อกันนะฮะพื้นที่ทางด้านขวานะครับก็จะมีจะแบ่งออกเป็นสอง สอง สอง สองส่วนด้วยกันส่วนบนเป็น Solution นะครับใน Solution เนี่ยก็จะมีโปรเจกต์หลายๆโปรเจกต์นะครับที่เราจะ เอ่อเราเราพัฒนานะครับหรืออย่างน้อยเนี่ยมันจะมีโปรเจกต์อย่างน้อยหนึ่งโปรเจกต์ก็คือ Just Test Project ของเรา นะครับส่วนไอคอนที่เป็น main window xaml xaml เนี่ยก็คือ ไฟล์ที่เรากำลังทำงานอยู่นี้นะครับ ตัว ดับเบิลยู พี เอฟ เนี่ย หากใครเคยเขียน เอ เอส พี ดอท เน็ต เนี่ยอาจจะคุ้นเคยนะครับว่ามันจะแบ่งส่วนการทำงานออกเป็นสองส่วนส่วนที่คุณเห็นอยู่เนี่ยมันคือส่วนแสดงผล นะครับ แล้วก็ อีกไฟล์หนึ่งก็คือ อีกไฟล์หนึ่งครับก็คือ main window xaml dot cs เนี่ยจะเป็น code behind หรือว่าจะเป็น เป็นเป็น source code ภาษา C sharp นะครับที่เราจะ เขียนโปรแกรมกับมันนะฮะเพื่อเพื่อรับค่าจากเหตุการณ์นะคลิกหรือการป้อนข้อมูลหรือว่า เหตุการณ์ใดๆก็แล้วแต่นะครับ อย่างแรกเราจะ มามากำหนดให้มันแสดงหมายเลขบรรทัดนะครับเพื่อความสะดวกต่อต่อการเขียนโค้ดนะครับ วิธีการนะครับที่เมนู Tools นะฮะเลือก Option นะครับ ที่หัวข้อ Text Editor อันนี้นะครับ ขยายออกมานะฮะแล้วคลิกเลือก All Language นะฮะ แล้วคลิกที่ Line Number นะครับส่วน Word Wrap เนี่ยมันจะทำการตัดคำนะฮะหากว่ามีการพิมพ์คำสั่งที่ยาวเกินกว่าพื้นที่ที่จะแสดงผลได้ในหนึ่งหน้าเนี่ยถ้าเลือก ติ๊กเครื่องหมายถูกตรง wrap เนี่ยมันก็จะ ตัด ตัดบรรทัดลงมาอีกบรรทัดหนึ่งให้อัตโนมัตินะครับ โอเคนะฮะ นะสังเกตนะครับใน ในในพื้นที่ที่เป็น source code ของ XAML เนี่ยทางด้านล่างก็จะมี line number นะฮะมีหมายเลขบรรทัดขึ้นมาให้นะครับมีหนึ่ง สาม สี่ ห้า เจ็ด แปด เก้าแบบนี้นะครับส่วน source code เองหน้า source code เองตอนแรกเนี่ย เมื่อกี้จะไม่มีนะฮะ ตอนนี้เราก็จะเห็นแล้วว่ามันมีนะครับ วิธีการรันนะครับ ก็ เมนูเมเมเมนูตัวด้านบนนะครับก็จะมีปุ่ม start นะฮะก็คลิกปุ่ม start นะครับ Visual เขาจะไปเรียก output window ขึ้นมาให้นะครับเพื่อแสดงผลนะครับเห็นไหมเราก็จะได้ Windows Form เปล่าๆอันหนึ่งเพราะเรายังไม่ได้ใส่อะไรอะไรลงไปนะครับ ทางด้านขวานะครับจะเป็นด้านบนเป็น Solution Explorer ทางด้านล่างเนี่ยจะเป็น Property นะครับเป็น Property เนี่ยก็จะเอาไว้ใช้เพื่อกำหนดคุณสมบัติต่างๆของ เอ่อ Object หรือ Control หรือว่า ตัว Form นะฮะที่ที่เรากำลังใช้งานมันอยู่นะครับ นะฮะสังเกตทางด้านขวานะฮะมันจะมีไอคอนที่เป็นรูปประแจนะครับแล้วก็มีไอคอนที่เป็นรูปตัวสายฟ้านะครับเห็นไหมฮะ คือ ตัวคุณสมบัติทั่วไปเนี่ยนะฮะเราจะใช้เป็นไอ้รูปประแจอันนี้นะครับเห็นไหมฮะ ส่วน อีเวนต์หรือเหตุการณ์นะครับของ control ที่เราเลือกเนี่ยมันก็จะแสดงอยู่ใน ในรูปสายฟ้านะครับเดี๋ยวผมขออนุญาต นะครับผมลากปุ่มไปวาง นะครับ จาก Toolbox นะฮะผมว่าลากปุ่มไปวางอันนึงนะครับ แบบนี้นะฮะ พอเราลากปุ่มไปเนี่ยผมจะแก้ ข้อความที่อยู่บนปุ่มก็คือ button นะฮะ ถ้าเราจะแก้ไขให้ มันแสดงเป็นข้อความอื่นนะครับเช่น นะฮะ button อันนี้นะฮะคลิกที่ button ทีหนึ่งนะฮะคลิกที่วัตถุหนึ่งครั้งนะครับแล้วก็ คลิกเลือกที่ประแจทีหนึ่งนะฮะเพื่อกลับมาที่หน้า property นะครับใน content นะครับมันจะแสดงคำว่า button นะครับ ตรงนี้เนี่ยผมขอเปลี่ยนเป็น เป็นเปลี่ยนเป็นคำว่าตกลง นะครับแล้วก็ enter เห็นไหมครับก็ ข้อความที่ปรากฏอยู่ของปุ่ม button ก็จะเปลี่ยนไปนะฮะสำหรับเมื่อเราคลิก ปุ่มหรือวัตถุใดๆก็แล้วแต่นะฮะมันจะมีการกำหนดขนาดหรือการการ resize นะครับ นะก็คลิกแล้วก็ลากที่จุดนะครับรอบๆตัวมันนะฮะแบบนี้ก็ได้ ทีนี้ เดี๋ยวเราเล่นกับ label กันแล้วกันเนาะ นะฮะ โอ้ขอโทษครับ คลิกที่เอ่อ toolbox นะฮะคลิกเลือก label นะฮะลากไปวางข้างๆปุ่มตกลงอันนี้นะฮะ นะฮะพอลากไปวางเสร็จนะฮะ วางไว้ใกล้ๆกันหน่อยก็ได้นะครับแล้วก็ผมลากมาวาง นะฮะกำหนดขนาดประมาณนี้นะครับ นะฮะเราจะกำหนดเราจะลองเขียนโค้ด แบบง่ายๆนะฮะเบื้องต้นเลยก็คือเอ่อลองคลิกปุ่มตกลงเนี่ยแล้วแสดงข้อความในช่อง label ว่าสวัสดีนะครับ ในช่อง label นะครับเราต้องกำหนด เรากำหนด name กำหนดชื่อเรียกสำหรับ control อันนี้นะฮะ นะผมกำหนดว่า นะเป็นภาษาอังกฤษนะครับ แอล บี แอล สมมติเป็น แอล บี แอล หนึ่ง นะครับ แล้วก็คลิกที่ปุ่มนะครับ ในในในช่อง name นะฮะผมเปลี่ยนเป็น บี ที เอ็น หนึ่ง นะครับ จากนั้น นะฮะ เราจะคลิกที่ปุ่มนะฮะแล้วก็ไปคลิกที่ รูปไอคอนสายฟ้านะครับเพื่อกำหนดคุณสมบัติเพื่อกำหนดเหตุการณ์นะครับเหตุการณ์ก็มีให้เลือกใช้ได้หลายแบบนะครับมีทั้ง drop get focus อะไรพวกนี้นะครับ เราจะใช้เหตุการณ์การคลิกนะครับ ถ้าเกิดมีการคลิกที่ปุ่มนี้เนี่ยให้มาทำงานที่ ชื่อของเหตุการณ์นะครับ แต่สังเกตดูนะฮะมันจะไม่มีอะไรเลยดังนั้นเราดับเบิลคลิกเลยก็ได้ครับ ดับเบิลคลิกในช่องนะครับหรืออีกวิธีหนึ่งนะฮะ หรืออีกวิธีหนึ่งฮะเราดับเบิลคลิกที่ตัว control ก็ได้นะครับ พอเราดับเบิลคลิกนะฮะคุณจะเห็นนะฮะว่า ตัว พื้นที่การทำงานของเราเนี่ยตรงกลางเนี่ยมันจะกลายเป็น หน้า source code ภาษา C Sharp นะครับเขาก็จะไปสร้างเหตุการณ์ให้เรานะฮะ ในบรรทัดที่ ยี่สิบแปดถึงสามสิบเอ็ด นะฮะ private void นะชื่อ control นะครับ บี ที เอ็น หนึ่ง underscore click นะครับหมายความว่าถ้าปุ่มนี้คลิกแล้วเนี่ยก็ให้ทำงานในภายใต้ปีกา นะฮะดังต่อไปนี้นะครับ โอเคนะฮะ control ที่แสดงผลก็คือ label นะครับ แอล บี แอล หนึ่ง นะครับผมจะใช้ แอล บี แอล หนึ่ง นะครับ dot เอ่อ dot dot content นะครับ แอล บี แอล หนึ่ง dot content เท่ากับ นะฮะผมใส่ข้อความนะครับใส่ข้อความผมใช้ double quote เปิดแล้วก็ปิดนะครับว่า สวัสดีครับ ดับเบิลยู พี เอฟ อ่า ดับเบิลยู พี เอฟ และ C sharp โอเคนะครับ ทีนี้ เราจะรันนะฮะ ก็คลิกที่ปุ่ม start โอเคนะฮะ พอเราคลิกตกลงเห็นไหมฮะ ข้อความก็จะเปลี่ยนเป็นสวัสดีครับ ดับเบิลยู พี เอฟ และ C sharp นะฮะ ทีนี้ ถ้า การทำงานที่ดีนะฮะ เรามักจะมีการใส่หมายเหตุหรือใส่ คอมเมนต์นะครับ เราจะใช้คอมเมนต์ได้สองแบบนะครับ อย่างเช่นคอมเมนต์แบบหลายๆบรรทัด หรือแบบบรรทัดเดียว ถ้าแบบบรรทัดเดียวเนี่ย เราจะใส่ slash slash นะครับสองอันแบบนี้ นะครับ แล้วก็เขียนคำอธิบาย นะฮะ นะฮะ หรือบางครั้งนะฮะเราไม่ต้องการให้ source code ส่วนใดส่วนหนึ่งทำงาน แล้วก็ใส่ คอมเมนต์หน้าบรรทัดนั้นนะครับ แบบนี้ก็ได้นะครับ หรือ นะฮะ หรือถ้าเกิด เรามีหลายบรรทัดที่เราใส่คอมเมนต์ไป นะฮะแล้วเรา อาจจะไม่อยากมามามา uncomment ทีละอันนะครับ เราจะใช้ การไฮไลท์แบบนี้นะครับไฮไลท์บรรทัดที่คุณต้องการ เสร็จแล้ว คลิกที่ด้านบนนะครับ ทางด้านบนเมนูมันจะมี uncomment the select line นะฮะคลิก นะครับ ก็จะทำการลบคอมเมนต์ทิ้ง นะครับ เห็นนะฮะ นี้ สมมุติว่ามีข้อความหรือมี source code นะฮะสัพเพเหระหลายๆบรรทัดนะครับ แล้วคุณต้องการที่จะใส่คอมเมนต์ให้กับ หลายๆบรรทัดในครั้งเดียวนะฮะก็ คลิกเลือกนะครับบรรทัดที่คุณต้องการเสร็จแล้ว กลับไปที่เมนูด้านบนนะฮะจะมี comment out the select line นะครับแบบนี้ นะแบบนี้ก็ใช้ได้นะครับ หรือแบบนี้นะใช้ slash down แล้วก็ down slash เห็นไหมฮะมันก็จะทำการ คอมเมนต์ ทั้งสามบรรทัดไปด้วยนะครับแต่ถ้าเกิดว่าเราเอา เราเราลืมใส่ เห็นไหมครับมันก็จะเป็น พื้นที่สีเขียวทั้งหมดเลยนั่นหมายความว่ามันมันมันถูกคอมเมนต์นะฮะดังนั้นใส่แล้วอย่าลืมปิดนะครับ โอเคนะฮะ ทีนี้การรันนะครับ การรันนะฮะ สำหรับการรันเนี่ยปกติแล้วถ้าเราคลิกที่ปุ่ม start ปุ่มนี้หรือว่าการกด เอฟ ห้า บนแป้นพิมพ์เนี่ยมันก็จะเป็นการ build นะฮะตรวจสอบว่า error ไหมแล้วก็ build project ให้แล้วก็ run ออกมาเป็นหน้าตัวอย่างให้แบบนี้นะครับแต่ หากว่าคุณต้องการที่จะทราบก่อน เช่นว่า มันมีความผิดพลาดอะไรหรือไม่นะอย่างเช่นในกรณีที่ซอฟต์แวร์มีความซับซ้อนมากขึ้นเนี่ยเราอาจจะต้องการที่จะหยุดเป็นช่วงๆนะครับเพื่อทดสอบว่า มีค่าพารามิเตอร์หรือมีค่าตัวแปรอะไรที่รับค่ามานะครับ วิธีการสมมตินะผม สร้างตัวแปร int a นะครับเท่ากับห้า นะครับ int b เท่ากับ สิบห้า นะครับ int c นะครับ โอเคนะฮะทีนี้ c เท่ากับ a บวก b โอเคนะฮะ แล้วเราก็ นะสมมติผมใส่ค่า c ไปด้วยนะครับ นะฮะลอง เอฟ ห้า รันดูนะครับ โอเคนะฮะก็จะแสดงข้อความ สวัสดีครับ ดับเบิลยู พี เอฟ และ C sharp แล้วก็ ชี้ไปที่เลข ยี่สิบ นะครับ เพราะว่า สิบห้าบวกห้า ได้ ยี่สิบ นะฮะทีนี้หากว่าเราต้องการที่จะทราบว่าในบรรทัดเนี้ยในในบรรทัดที่ สามสิบเก้า เนี่ยมัน มันมีการอัปเดตค่าอะไรนะครับ เรา สามารถทำการหยุดเป็นจุดๆได้หรือเป็นช่วงได้นะวิธีการคือใช้เมาส์นะฮะคลิกที่บรรทัดที่ สามสิบเก้า เห็นไหมฮะมันจะขึ้นเป็นจุดสีแดง นะครับเพื่อกำหนดจุดนะฮะว่าเราจะ มีการ pause ที่จุดนี้นะเพื่อตรวจสอบค่านะครับเสร็จแล้ว เอฟ ห้า run นะครับ แล้วคลิกตกลง เห็นไหมฮะพอคลิกตกลงไปแล้วเนี่ย โค้ดนี่มันก็จะรันตั้งแต่บรรทัด บรรทัด ที่อยู่กันหน้าเป็นต้นมานะครับ เสร็จแล้ว ในบรรทัดที่ สามสิบเก้า นะฮะเขาจะไฮไลท์ไว้ว่าโค้ดส่วนนี้เนี่ยกำลังทำงานนะถ้าเกิดเอาเมาส์ไปชี้นะฮะเห็นไหมครับ C ยังมีค่าเท่ากับศูนย์ นะฮะ A มีค่าเท่ากับห้าเห็นไหมฮะ B มีค่าเท่ากับสิบห้าแบบนี้นะฮะ ทีนี้ถ้าหากว่าเราจะรันต่อไปอีกหนึ่ง step ก็คือรันไปทีละขั้นนะครับเราก็จะใช้ เมนูทางด้านบนนะครับเรียกว่า step into นะครับ step into นะฮะลองคลิกดูนะฮะ พอ step into ปุ๊บเนี่ย เห็นไหมค่าทางด้านล่างเห็นไหมครับค่า c มีค่าเท่ากับยี่สิบแล้วนะฮะ a กับ b มีค่าเท่ากับห้ากับสิบห้าเหมือนเดิมเพราะว่ามันถูก assign ถูกกำหนดค่ามาให้แล้ว นะครับ แต่สำหรับ label หนึ่ง content เนี่ยยังไม่มีอะไรเห็นไหมฮะ เอามาไปชี้นี่ยังไม่มีอะไรนะครับ เดี๋ยวเราสั่ง step into นะหรือกด เอฟ สิบเอ็ด บนคีย์บอร์ด นะครับ เห็นไหมฮะก็จะมีถ้าเราเอาเมาส์นะไปชี้ที่ แอล บี แอล หนึ่ง content นะครับก็จะแสดงข้อความสวัสดีครับ ดับเบิลยู พี เอฟ นะฮะ เห็นไหมฮะ แล้วก็ใส่ใส่ค่าของ ตัวแปร c มาด้วยนะครับมีค่าเท่ากับยี่สิบนะครับ แล้วก็ เอฟ ห้า ไปเลยก็ได้นะครับ ก็จะแสดงผลบน ดับเบิลยู พี เอฟ แบบนี้นะครับ โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็แนะนำการใช้งานเครื่องมือนะการใช้งาน Visual Studio นะฮะ ขั้นพื้นฐานนะครับ จะรันยังไงจะใช้ยังไงจะพิมพ์ยังไงนะครับ เดี๋ยว ดูคลิป หลังๆต่อไปนะครับ ก็ จะลงรายละเอียดมากขึ้นกว่านี้นะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ